ครับมาดูข้อ 87 กันต่อดีกว่าครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับผมเนื่องจากเอามาดูให้มัน เราจะได้คุ้นชินกันในการแบ่งรูปนะครับ แบ่งรูปตัวนี้เก่งนะครับ เดี๋ยว moment of inertia เราก็จะแบ่งรูปเก่งเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะเล่นกับไอ้ตัวที่เป็นภาพประกอบเอาตัวง่ายๆ มาประกอบกันซะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อย integrate กันตรงๆเท่าไหร่นัก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ เนื่องจากมันเป็นเอารูปง่ายๆ มาประกอบกันซะส่วนใหญ่ และก็เป็นรูปในมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นั้น มันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์และการผ่านโจทย์ปัญหาผ่านการแก้ปัญหาว่ามากน้อยขนาดไหน อยู่กับมันมากขนาดไหนนะครับ และจะได้มองภาพออกว่าควรจะแบ่งมันออกมาในลักษณะอย่างไร ทุกท่านครับ จงแทนครับไอ้ distributed loading ครับ with equivalent resultant force ครับ และก็ specific location on the beam นะครับ measure from A ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนั้นก็แบ่งรูปครับ พอแบ่งรูปนั้นจะแบ่งออกมาเป็นลักษณะไหนบ้างก็ขอเรียนเชิญกันเลยแล้วกัน ผมก็แบ่งกันง่ายๆครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเราก็แบ่งกันง่ายๆอยู่แล้วว่า มันก็คงจะเป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งและก็เป็นสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมครับทุกท่าน เอาละเป็นสามเหลี่ยมและก็เป็นสี่เหลี่ยม และก็สามเหลี่ยมรูปใหญ่ยักษ์อีกครั้งหนึ่ง รูปใหญ่ยักษ์อีกครั้งหนึ่ง มีอยู่3รูป ขออนุญาต zoom in เข้าไปสักเล็กน้อยครับ ขออนุญาตซูมเข้าไปสักเล็กน้อย อันดับแรกหา FR ครับ หา FR FR นั้นหามาได้อย่างไรนี่ FR นะครับ ให้ชี้ลงเป็นบวกเลยละกันเนาะ เนื่องจากเขามีชี้ลงหมดเลยนะครับ มีค่าเท่ากันกับซิกมา F ครับ ซิกมา F ตัวแรกนั่นก็คือตัวสีเทาครับ ตัวสีเทามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับทุกท่านครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมไง ขนาดของแรงเอาแต่ละรูปแต่ละรูปมารวมกัน ตัวสีเทาคือเศษ1ส่วน2ฐานคือ3สูงคือ8ก็กลายเป็น3คูณกันกับ8ทุกท่านครับ ตัวต่อมาเป็นตัวสีม่วงครับ เศษ1ส่วน2ครับ ฐานครับ ฐานของสีม่วงคือ3ครับ ฐานของสีม่วงคือ3เสร็จปั๊บครับ แล้วไปดูส่วนสูงกันส่วนต่างของมันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้สูง8ครับ คุณหนูสีเหลืองนั้นปาได้แค่4ครับ แสดงว่าไอ้สีม่วงที่หลงเหลืออยู่นั่นก็คือ8ลบ4ทันไหมฮะ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ8ไอ้วิ่งขึ้นมาไอ้ตัวสีเหลืองที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เขียนไว้นั่นเป็นเพียงแค่4นิวตัน4กิโลนิวตันต่อเมตร แสดงว่าส่วนที่เหลือแก็ประหว่างช่วงห่างนั้นก็เหลือเพียง4ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เราพูดถึงกัน ก็คือว่าเป็นตัวสี่เหลี่ยมครับ ก็คือกว้างคูณยาวพื้นที่ของเขาคือ 3 และก็ไปคูณกันกับ 4 สิริรวมแล้วครับสิริรวมแล้วไอ้ตัวแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ 30 กิโลนิวตันชี้ลงครับ 30 กิโลนิวตันชี้ลง แน่นอนแหละครับก็มันลงทั้งหมด เดี๋ยวข้อต่อมาเราจะมีลงไอ้ทิศชี้ลงบ้างชี้ขึ้นบ้างสับกันให้ดูนะครับว่าจะได้เอามาบวกมาลบกันได้ แต่เราก็แบ่งรูปให้คล่องก่อนนะครับแบ่งรูปให้คล่องก่อน ทุกท่านครับเลยมากันต่อครับเลยไปกันที่ว่าแล้วไอ้โมเมนต์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะอยู่ณบริเวณใด ให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกครับทิศทวนเข็มเป็นบวก โมเมนต์ R รอบ A นั้นโมเมนต์ R รอบ A มีค่าเท่ากับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A แน่นอนนะครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A ให้สมมุติครับว่าไอตัว 30 เนี่ยมันคงจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละไม่รู้อยู่แถวไหน แต่มันจะทำให้วัตถุนั้นหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิกา เลยออกมาเป็นลบ 30 คูณกันกับ d d คือระยะห่างที่วัดจาก A นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ไปกันตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นตัวสีเทาๆนั้น ตัวสีเทาๆก็คงอยู่ที่เนี่ยประมาณ1/3วัดออกมาจากฐานนะครับ วัดออกมาจากด้านสูงคือ1/3มันคงจะทำให้วัตถุนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยออกมาเป็นลบกับเศษ1/2ขนาดของแรงคือ3คูณ8แล้วระยะห่างวัดออกมาคือ1/3 1/3ของ3คือ1แสดงว่าเหลือห่างจากจุด A นั้นวิ่งไปก็เพียงแค่2เท่านั้นเองครับ2เท่านั้นเอง ทันไหมมันวัดออกมา1/3นะครับแสดงว่าที่เหลือก็คือ2โอเคนะครับที่เหลือคือ2ไปกันต่อครับไปกันต่อไปดูที่ตัวคุณหนูสีม่วงคุณหนูสีม่วงก็คงออกมาเป็นลบแหละครับเพราะว่าแรงนี้มันจะลงที่1/3วัดจากส่วนสูงมา1/3ของฐานนี้นะครับลงมาเพียง1/3ไอ้1/3บริเวณดังกล่าวนี้ทำให้วัตถุนั้นหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิการอบจุด A และเป็นเศษ1/2ขนาดของแรงก็4คูณ3แล้วระยะล่ะครับระยะเราบอกว่ามันคงจะชิปออกมาเพียง1/3ครับจากไอ้ตัวด้านนี้ชิปออกมา1/3ถ้าทั้งหมดนั้น3แสดงว่ามันวิ่งออกมานี้คือ1แสดงว่าระยะทางจากไอ้ตัวนี้ครับไปจนถึงจุด A นั้นมันคือ3บวก1ครับทุกท่านครับออกมาเสร็จสับก็ออกมาเพียง4ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วก็เป็นลบเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวสี่เหลี่ยมแรงลงตรงกลางครับ ลงตรงกลางตรงนี้เป็นยาว 3 แสดงว่าลงนี่ก็คือวัดจากนี่ถึงนี่มาฐานคือ 1.5 เราแสดงว่าระยะทางจากตรงแรงนี้นะครับไปหา A นั่นคือ 1.5 บวกกันกับ 3 เลยกลายเป็น 4.5 เอาล่ะขนาดของแรงคือ 3 คูณ 4 พื้นที่ และก็คูณกับระยะห่างคือ 4.5 ครับ เมื่อคิดออกมาได้แล้วเสร็จสรรพทุกท่านก็ได้ว่าไอระยะ D ตัวนี้ออกมาแล้วครับ D ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ 3.4 เมตรครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อคุณลดรูปครับไอตัวแรงกระจายทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกมา จะได้ออกมาเป็นครับ จะได้ออกมาเป็นนะครับ ได้ออกมาเป็นลดรูปแรงกระจายนี่ออกมาครับไอตัวนี้เป็น pin เนาะเดี๋ยวต่อไปค่อยไปเรียนครับ และตัวอยู่ที่ B นี้เป็น roller นะครับผม roller support ไอตัวแรงตัวนี้มันจะวิ่งมาที่ครับไอตัวแรงนี้จะวิ่งมาอยู่ที่ 30 กิโลนิวตันครับ 30 กิโลนิวตันคือ FR และห่างจากจุด A ครับทุกท่าน ช่างห่างกันเหลือเกินครับ ห่างไกลกันเหลือเกินห่างอยู่ 3.4 เมตรครับผม นี่ก็คือการลดรูปครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าเราลดรูปที่เป็นแรงกระจายนั้นเหลือเพียงครับสิ่งที่เรียกว่า point load ครับทุกท่านครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อกันข้อ 88 กันต่อครับว่าจะมีรูปไหนน่าสนใจอีกบ้างนะครับ บางทีทำรูปแบบนี้เสร็จนะครับผมเบื่อเราอาจจะแวะไป integrate กันสักข้อ 2 ข้อนะครับ พอให้รู้สึกว่าท้าทายบ้างมีอะไรน่าชวนคุยกันบ้างนะครับผม และไปดูกันในข้อ 88 กันต่อครับ